สวัสดีค่ะ นักเรียนป.3 ที่รักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูมาลีค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยวรรณคดีลำนำนะคะสองเล่มนี้เตรียมเลยค่ะ คลิปนี้ ครูสอนบทที่ 5 เรื่องกาเหว่าที่กลางกรุง นะคะ เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันวันนี้นะคะ โดยคุณครูมาลีโรงเรียนสุขใจวิทยาของเราไปค่ะ นักเรียนเปิดหน้า 86 นะคะ86 อ่านไปพร้อมคุณครูนะคะ ยามเช้าเริ่มต้นอย่างสดใสลมหนาวพัดแผ่วเบา เข้ามาทางหน้าต่าง ม่านสีขาวลายลูกไม้ปลิวไหว เด็กหญิงคำแพงลุกจากที่นอนมายืนริมหน้าต่าง พ่อกับแม่และพี่คำปันก็ยังไม่ตื่น เมื่อวานครอบครัวของคำแพงไปเที่ยววัดพระแก้ว เที่ยวชมพระบรมมหาราชวังและย่านการค้าที่สำเพ็ง กลับมาก็มืดแล้ว พ่อกับแม่และพี่ชายของเธอคงเหน็ดเหนื่อยมากกับการเดินเที่ยวและซื้อของ คำแพงก็เหนื่อย เมื่อคืนเธอหลับตั้งแต่หัวค่ำยังไม่ทันถึงหัวยังไม่ทันถึงหมอนตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าแล้ว ตอนอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดคำแพงตื่นเช้าเสมอ เพื่อช่วยแม่เตรียมกับข้าวสำหรับใส่บาตร ยามเช้าตรู่พระจากวัดพากันเดินเป็นแถวออกมาบิณฑบาต เมื่อพระผ่านมาใกล้ถึงหน้าบ้านของคำแพง เธอจะร้องเรียกแม่ให้มาใส่บาตร ทุกครั้งที่ใส่บาตรคำแพงก็มีความสุขและรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูกค่ะอิ่มใจพระใส่บาตรการทำบุญก็ทำให้เรา มีความสุขได้นะเพราะอิ่มใจค่ะไปต่อ อีกหน้าหนึ่งนักเรียนก็จะเห็นรูปภาพนะคะ รูปภาพคำแพง ก็ คำแพงกับพี่คำปันเนาะก็มาใส่บาตรนะคะ เตรียมใส่บาตรไปที่หน้า 88 เราไปอ่านกันต่อ แต่เช้านี้เธอไม่ได้ใส่บาตรเพราะอะไร เพราะบ้านของป้าในกรุงเทพอยู่ไกลวัด ครอบครัวของคำแพงมาเยี่ยมป้าที่กรุงเทพ และพักที่บ้านไม้หลังใหญ่ของป้า มองไปทางไหนก็เห็นแต่ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมด คำแพง ยังยืนอยู่ริมหน้าต่าง ลมต้นฤดูหนาวพัดผ่านมาอย่างอ่อนโยนที่บ้านของเธอป่านนี้คงจะหนาวแล้ว กลับไปถึงบ้านแม่คงรื้อเสื้อกันหนาวมาให้เธอกับพี่คำปันใส่ บางทีเธอจะขอให้แม่ซื้อเสื้อกันหนาวตัวใหม่ให้ด้วย เด็กหญิงเอาแก้มแนบหน้าต่าง ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียง นก ร้องดัง กาว่าวกาว่าว เสียงนั้นดังมาจากที่ใดสักแห่งหนึ่ง ค่อยๆดังขึ้นและดังขึ้น ราวกับว่ามันกำลังบินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นกกาว่าวคำแพงเผลอบอกตัวเองเสียงดังและเลิกคิ้วอย่างฉงน น่าประหลาดเหลือเกินที่เธอได้ยินเสียงนกกระเหว่ากลางเมืองใหญ่ กรุงเทพเต็มไปด้วยตึกสูงและย่านการค้าไม่น่าเชื่อว่าจะมีนกกระเหว่ามาร้องให้ได้ยิน คำแพงชะโงกหน้าผ่านช่องหน้าต่าง พยายามกวาดสายตามองหา แต่นอกจากหลังคาตึกและยอดไม้เขียวๆที่ขึ้นมาแซมอยู่เป็นระยะ ก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย ตื่นเช้าจังนะลูกๆเสียงทักทายคุ้นเคยของแม่ดังขึ้นมาจากด้านหลัง เมื่อคำแพงหันกลับมามองก็เห็นแม่ยืนยิ้มอ่อนโยนอยู่ใกล้ๆหนูได้ยินเสียงนกกาว่าวเธอบอกแม่ยังตื่นเต้น อะไรกันแม่ว่า หนูหูฝาดไปหรือเปล่านกกระเหว่าที่ไหนจะมาอยู่ในเมืองใหญ่ แต่หนูได้ยินจริงๆนะคะแม่คำแพงยืนยันพร้อมกับหันไปมองนอกหน้าต่างอีกครั้งคราวนี้เสียงนกตัวเดิมร้องดังขึ้นอีก เสียงนกกระเหว่าจริงๆด้วยแม่พูดแล้วทำท่าตื่นเต้นตามไปอีกคน ไม่น่าเชื่อนะว่าจะได้ยินเสียงนกกระเหว่าอยู่แถวนี้ ไปต่อค่ะ หน้า89แม่เดินเข้ามาหาคำแพงกอดเธอ จากข้างหลังคำแพงก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก มือของแม่ที่โอบเธอไว้อย่างคุ้นเคย ช่างอบอุ่นและอ่อนโยนเสียนี่กระไร มันเป็นอ้อมกอดของ แม่เนาะเรียนคนไหนที่แม่กอดก็คงอบอุ่นแหละค่ะ ต่อนะคะ ไปต่อหน้า90เสียงพูดของคำแพงกับแม่ ก็เลยปลุกพ่อและพี่ชายให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน พอรู้ว่ามีนกกระเหว่าทั้งพ่อและคำปันต่างรีบเข้ามามุงดูที่หน้าต่างบานนั้น คงเป็นนกที่ใครสักคนเลี้ยงไว้พ่อสันนิษฐานเมื่อได้ยินเสียงนกกระเหว่าเจ้ยแจ้วเสียงของมันดังอยู่เป็นระยะ และดังขึ้นเหมือนกับว่ามีคนกำลังแอบฟัง หรือพี่นันก็คงหลงทางมาพี่คำปันก็คาดคะเน มันไม่ควรมาอยู่เมืองใหญ่ๆอย่างนี้นะนั่นสิ พี่คำแพงเห็นด้วยพลางรู้สึกเศร้าๆขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก หากมันพลัดหลงเข้ามาจริงๆอย่างที่พี่คำปันว่าก็น่าใจหายเนาะ น่าสงสารมันนะเธอพูดและยิ่งรู้สึกว่าเสียงนกตัวนั้นมันฟังดูเศร้าๆแล้วก็เหงาเหลือเกิน เป็นไปได้ไหมว่ามันอาจจะคิดถึงบ้านที่จากมา คิดถึงพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆของมันที่อยู่ในป่าใหญ่ โอ้ เขาคิดไปเรื่อยนะคะเอาพอแค่นี้ก่อนนะเนื้อเรื่องมันเยอะมันยาวนะคะ เอาไว้คลิปหน้าต่อนะเราไปทำการบ้านก่อนนะการบ้านนะเรียนเปิดไปหน้า101ค่ะ หน้านี้ ให้นักเรียนตอบคำถาม คำแพงประหลาดใจเมื่อได้ยินเสียงของใคร ฟังแล้วคำแพงรู้สึกอย่างไร และคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนั้น มาดูซิว่าข้อนี้มีคำถามกี่คำถาม เรียนดู ได้ยินเสียงของใครหนึ่งคำถามแล้วนะ ฟังแล้วรู้สึกอย่างไรเป็นคำถามที่สองนะรู้สึกอย่างไรและเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนั้นคำถามที่สามนี้นักเรียนต้องตอบถึง3คำถามนะคะข้อนี้มี3คำถามใน1ข้อ อ่ะ ครูช่วยตอบ ได้ยินเสียงของใครเสียงของนกกระเหว่าฟังแล้วรู้สึกอย่างไร ประหลาดใจและคิดว่าเกิดอะไรขึ้น คิดว่ามันก็คงจะหลงทางนะอันนี้ตอบ3คำถามนะคะ ขณะที่ขับรถกลับบ้านพ่อและแม่ร้องเพลงอะไรให้ลูกๆฟังและเนื้อเพลงดังกล่าวกล่าวถึงเรื่องอะไรให้วาดภาพและเขียนเล่าเรื่องตามลำดับเนื้อเพลง อันนี้ ต้องอ่านต่อในคลิปหน้านะ นักเรียนทำไปก่อนเลยก็ได้เสียงนกกระเหว่านะ แล้วก็ว่าวไข่ไว้ให้แม่กาฟังก็วาดรูปตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยไปอ่านกันในคลิปหน้านะคะ บ้านหมดแล้วยังมีการบ้านอีก ต่อไป หน้า102นะ นักเรียนก็ เขียนต่อไปก็ได้ว่าแม่กาหาอาหารมาป้อนให้ลูกกระเหว่าอันนี้เดี๋ยวเราอ่านในคลิปหน้านักเรียนก็วาดรูปไปนะคะแล้วก็แม่กาสอนลูกกระเหว่าให้บินนะเขาจะบอกขั้นตอนของเนื้อเรื่องเขาอะค่ะ เดี๋ยวไว้ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวต้องอ่านคลิปหน้าต่อเนาะแล้วก็กลับมานักเรียนเขียนตรงนี้ไปก่อน แล้วค่อยตอบคลิปหน้าก็ได้ นะคะวาดรูปไปด้วย นักเรียนเห็นด้วยกับการที่นายพรานยิงนกกาหรือไม่เพราะเหตุใดอันนี้ต้องอ่านเนื้อเรื่องในคลิปหน้าเดี๋ยวก็ตอบไปก่อนเลยก็ได้ค่ะไม่เห็นด้วยเพราะลูกกาเหว่าจะต้องตายตามเนาะ เพราะว่าแม่กาโดนยิงตายลูกกาไม่มีใครเลี้ยงลูกกาลูกกาก็ตายนะ ช่องทางส่งงานครูค่ะ ID Line @456ZGNSZ เขียนชื่อเลขที่ด้วยนะคะ QR code ตัวนี้ค่ะ นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าถ้าสอบ รอบนี้ไม่มีการสอบออนไลน์นะคะ ต้องมาสอบที่โรงเรียนทุกคน นะคะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย